สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ครับจะพามาเลี้ยงด้วงนะครับเลี้ยงด้วงนะครับ ไปดูกันเลยครับผมดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ กะละมังนะครับกะละมัง กะละมัง อุปกรณ์ต่อไปนะครับกล้วยนะครับกล้วย เป็นกล้วยน้ำว้าจะดีนะครับแล้วก็ หัวอาหารนะครับ หัวอาหารหมูนะครับ หัวอาหารหมู ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นวัตถุดิบก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวสับนะครับ เปลือกมะพร้าวนี้เราก็จะไปขอที่ร้านเขาขายมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็เอามาสับนะครับ สับ นะครับเราจะใช้ผสมเท่าไหร่เราก็สับตามจำนวนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พันธุ์ นี่นะครับพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับตัวเมียตัวผู้เตรียมแยกให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้วัตถุดิบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับครบแล้วแล้วก็มาทำการ ลงมือผสมกันเลยนะครับขั้นตอนแรกทำยังไงไปดูครับผมพร้อมนะครับก็ใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำลงไป เอาให้พอดีกับ ตอนที่เราจะผสมเมื่อใส่น้ำเสร็จนะครับขั้นตอนต่อมานะครับใส่หัวอาหารหมูลงไปครับ หนึ่งกระแป๋ง แล้วเราก็รอให้หัวอาหารหมูมันละลายน้ำนะครับ ละลายน้ำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่เปลือกมะพร้าวนะครับที่เราสับไว้ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หัวอาหารหมูกับเปลือกมะพร้าว คลุกเคล้าเมื่อเข้ากันแล้วก็ กดให้แน่นนะครับ ทำอย่างนี้ไปทุก กะละมังเลยนะครับเราเลี้ยงเท่าไหร่แล้วก็ จัดการ ผสม ให้เข้ากันเลยครับผม เปลือกมะพร้าวเราก็ใส่ลงไปนะครับเพื่อให้พ่อแม่พันธุ์เขาได้หลบอาศัยนะครับเวลา ฟีเจอริงกันนะครับ แล้วก็ อาหารนะครับเราต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ อาหารก็คือกล้วยนั่นเองนะครับ ใส่กล้วยลงไปนะครับ ถ้าไม่มีอาหารนะพ่อแม่พันธุ์เขาก็ จะอดแล้วก็ ตายลงไปนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับ กล้วยอย่าลืมใส่ลงไปนะครับ สุดท้าย คือตัวพ่อแม่พันธุ์ ของเรานะครับ ใส่ไปเลยนะครับกะละมังละ ห้าตัว หรือห้าคู่นั่นเองนะ ตัวเมียห้าตัวผู้ห้า ครับตัวนี้ก็จะเป็นเพศเมียนะครับ พ่อแม่พันธุ์เพศเมียนะครับสังเกตได้จากงวงยาวๆไม่มีขนนะครับ สามสี่ห้าห้าตัวใส่ลงไป ใส่ตัวเมียแล้วก็ ตัวผู้ครับตัวผู้ ใส่ห้าตัวเหมือนกันนะครับ ห้าตัว ทั้งผู้สังเกตยังไงนะครับไปงวงจะสั้นแล้วก็มีขนนะครับเพศผู้ ใส่ลงไปห้าตัวครับ ห้าตัว ห้าตัวครับ เมื่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็นำฝานำมาปิดแล้วก็ นำเข้าจัดเก็บนะครับ นี่คือฝานะครับต้องเจาะรูให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้เขาได้ มีรูระบายในการหายใจนะครับปิด ฝานะครับ ปิดฝาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นำมาจัดเก็บเข้าชั้นวางของเราที่เตรียมไว้นะครับ หนึ่งชั้นใส่ได้สามกระมัง กันเลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การผสม เลี้ยงด้วงมะพร้าวของเราวันนี้ ก็ฝาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามเข้ามาเจอเขายังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามที่ช่องนะครับ เกษตร ไทภูของเราได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ